เข้าสู่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุการทำงานของรัฐบาลกำลังเดินเข้าสู่ปีที่สาม ทำให้หลายพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มวางยุทธศาสตร์เลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กันไปแล้ว โดยเฉพาะเสียงสะท้อนจากผลสำรวจความนิยมทางการเมืองไตรมาสสี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาจากนิด้าโพลก็แสดงให้เห็นถึงเรตติ้งของผู้นำพรรคและพรรคการเมืองก็ยิ่งฉายภาพความนิยมที่มาจากประชาชนได้เป็นอย่างดี เพราะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิด้าโพลได้ทำการสำรวจทั้งหมด สี่ รอบ โดยแต่ละรอบมีปัจจัยการสำรวจแตกต่างกัน ทั้งตัวนายกรัฐมนตรีและผู้นำพรรคการเมือง และหากย้อนไปในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้รับการสนับสนุนให้ดำรงตำแหน่งนายกที่ร้อยละ สี่สิบสอง จากนั้นไตรมาสสองก็ขยับมาที่ร้อยละ สี่สิบห้า จากนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกล ก็ทำให้พิธาโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองทันที ก่อนส่งไม้ต่อให้ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินำทัพพร้อมการตั้งพรรคประชาชน แต่ความนิยมณัฐพงษ์ยังไม่สามารถสู้พิธาได้ เพราะเรตติ้งจากนิด้าโพลในไตรมาสสามตกมาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสอง และเป็นชื่อแพทองธารชินวัตรขยับแซงขึ้นไป จากนั้นเมื่อเข้าไตรมาสสี่ ชื่อณัฐพงษ์ก็กลับมาแซงแพทองธารได้เป็นครั้งแรก หลังจากความนิยมนายกรัฐมนตรีลดลงมาที่ร้อยละ ยี่สิบแปด เพราะอีกด้านก็เป็นพรรคสีส้มที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง ตั้งแต่การสำรวจในไตรมาสหนึ่งถึงสี่ ส่วนพรรคเพื่อไทยตามมาที่อันดับสองตลอดทั้งไตรมาสหนึ่งถึงสี่เช่นกัน ตรงนี้เองที่เป็นโจทย์ใหญ่ของทักษิณชินวัตรและแพทองธารต้องกลับมาฟื้นความนิยมให้ได้อีกครั้ง ภายหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยต้องพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลทำให้ความเชื่อมั่นของพรรคหายไปทันที แต่อีกด้านก็เป็นพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีพลังงาน ในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่ความนิยมขึ้นมาเป็นลำดับ จากการสำรวจทั้งหมด สี่ ไตรมาส โดยไตรมาสหนึ่งได้มาร้อยละสาม ไตรมาสสอง ร้อยละหก ไตรมาสสาม ร้อยละแปด และไตรมาสสี่ ร้อยละสิบ เช่นเดียวกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยไตรมาสหนึ่งได้มาร้อยละห้า ไตรมาสสอง ร้อยละเจ็ด ไตรมาสสาม ร้อยละเก้า และไตรมาสสี่ ร้อยละสิบ ส่วนอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็ได้ความนิยมไต่ขึ้นเป็นลำดับ โดยการสำรวจไตรมาสหนึ่ง ร้อยละหนึ่ง ไตรมาสสอง ร้อยละสอง ไตรมาสสาม ร้อยละสี่ และไตรมาสสี่ ร้อยละหก ด้านพรรคภูมิใจไทยได้รับความนิยมไตรมาสหนึ่ง ร้อยละหนึ่ง ไตรมาสสอง ร้อยละสอง ไตรมาสสาม ร้อยละสาม และไตรมาสสี่ ร้อยละห้า ทั้งหมดคือความนิยมทางการเมืองของผู้นำพรรคและพรรคการเมืองที่สำรวจโดยนิด้าโพลตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งแน่นอนว่าทุกพรรคการเมืองจะใช้เป็นข้อมูลสำคัญต่อการแก้โจทย์ความนิยมของประชาชนเพื่อต่อยอดไปสู่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง